แซ่บๆ จ้ะ ตำปลาร้าจ้า มาครับ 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 อู้ สีนัวๆ น่าซิมเนาะพี่น้อง น่าสิแซ่บนะ โอ้โห เป็นจั่งใดครับเนาะ เดี๋ยวลองตำดูกันนะครับ ว่ามันสิแซ่บบ่ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วพี่น้อง อู้ เต็มครกเลยพี่น้องเอ้ย กินคนเดียวพี่น้อง ตำเต็มครกเลย มาเด้อ มาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ มาแซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ ทิดโยก็ตำหนัก หนักโพด ตำหลายโพดเนาะพี่น้องเนาะ